ยินดีต้อนรับท่าน คณะประธานกรรมาธิการ วุฒิสภาทุกทุกท่านนะครับโดยเฉพาะแล้ว ท่าน การพัฒนาสังคม ทั้งหมดที่มายินดีต้อนรับ ในนามชาวคณะ เราจะนำท่านไปไหว้พระธาตุก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะฮะเชิญ มาถึงแล้วไหว้พระอันดับแรกก่อนเลยครับไหว้พระธาตุข้ามโขง ในทำ พวกเราที่มาด้วยเราขอมอบ ขันหมากเบงนะครับ ที่เราถืออยู่นี่เรียกว่าขันหมากเบง ขอเชิญท่านประธาน ในคณะนั่งที่เก้าอี้ที่พวกเราจัดไว้ให้นะครับและก็หันหน้าไปที่พระธาตุศรีโคตรบอง
มีเรื่องเล่าประวัติศาสตร์ธรรมชาติงามตา ท่องเที่ยวเฮฮาสายต้อนรับทุกท่านค่ะ
ครับครับ
เดี๋ยวแล้วก็ การจะพาทุกท่าน ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิต พร้อมหรือยังคะ ไม่เป็นไร เอาที่ท่านถนัดและก็ดูดี ดูออกมาสวยหล่อทุกท่าน มาที่นี่แล้วต้องสวยต้องหล่อ อยากสวยอยากหล่อต้องมาท่าค้อท่าปลา มากินปลาแม่น้ำ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธบูชา มหาเตชะวันโต ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธ ให้ข้าพเจ้ามีเดชเดชะ ธรรมบูชา มหาปัญญาวันโต ข้าพเจ้าขอบูชาพระธรรม
ข้าพเจ้าขอบูชาพระธรรม
ขอให้ข้าพเจ้ามีปัญญาอันยิ่งใหญ่
ข้าพเจ้ามีปัญญา
สังฆบูชา มหาโพควโห ข้าพเจ้าขอบูชาพระสงฆ์ ขอให้ข้าพเจ้าอุดมด้วยอริยสมบัติ
ข้าพเจ้าอุดมด้วยอริย
ติโลกานาถัง รัตนตยัง อภิปูชยามิ ข้าพเจ้าขอบูชาพระรัตนตรัย
ข้าพเจ้าขอบูชา
ซึ่งเป็นที่พึ่งของโลกทั้งสามภพ
เป็นที่พึ่งของโลก
วันทามิเจติยัง
วันทามิเจติ
สัพพัง สัพพทฐาเน สุปฏิทิตัง สารีริกธาตุ ข้าพเจ้าขอบูชา
ข้าพเจ้า
พระสถูป และพระเจดีย์ ที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ตามที่ต่างๆ มหาโพธิ ชินโยจะ พุทธรูปัง สกรัง สัทธา ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธรูป
ข้าพเจ้าขอบูชา
ทุกๆพระองค์ และต้นศรีมหาโพธิ์
และต้นศรีมหา
ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้
ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้
ทิสาทิโส
ทิสาทิโส
เอหิภุมโม พมะพมมา อาคัจฉันตุ ข้าพเจ้าขอบูชาเจ้าที่ พระแม่ธรณี พระแม่คงคา ทุกทิศทุกทาง ทั่วสากลพิภพ มนุสสานัง สหสยัง ปิโยทวา สีหราชา เอหิจิตตัง ปิยังมะมะ ขอมนุษย์ทั้งหลาย องค์เทพเทวาทั้งหลาย สัตว์ใหญ่น้อยทั้งหลาย จงมีจิต ที่เป็นมิตร และสามัคคีกับข้าพเจ้า ต่อไปขอโชคลาภนะคะโอมมหาลาโภ โชคะวันตัง เอหิจงมา ธนะปาตัง มากะมายัง อัคโต ปรัตติโย ทิตวา นะมามิหัง สาธุ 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 ขอให้สำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนา ด้วยบารมีองค์พระธาตุพนม บารมีขององค์พระธาตุศรีโคตบอง และบารมีองค์ปู่ศรีสัตนาคราช ขอให้ทุกท่านจงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต หมดทุกข์ หมดโศก หมดโรค หมดภัย ร่ำรวย ร่ำรวย มีเงินล้นถัง มีกระตังเต็มบ้าน มีเงินล้านไหลเข้าบัญชี ร่ำรวยโชคดีมีชัย พบแต่เงินมหาศาลและสังขารที่ดีได้ใช้เงินตลอดไปนะคะทุกท่าน ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ว่าศรีโคตบอง เป็นเจดีย์ที่เกิดมาพร้อมกับ บริวารทั้งหมดในบริเวณนี้ นครพนมถือว่าเป็นเมืองแห่งเจดีย์นะครับ ทุกอำเภอทุกที่มีเจดีย์ทั้งหมด สมัยก่อนนครพนมนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรศรีโคตบูรณ์ หรือศรีโคตบองนั่นเอง เพราะนั้นพระธาตุองค์นี้ก็เป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของ พระพุทธเจ้าทั้งสี่พระองค์ เช่นเดียวกับพระธาตุพนม เพราะนั้น เราจึง มากราบไหว้สักการะ วันนี้ชาวท่าค้อ ได้พร้อมใจกันให้การต้อนรับท่านด้วยการลำท่าลำนี้ชื่อว่าลำศรีโคตบูรณ์นะครับ
โคตบูรณ์ ท่านที่มานครพนมต้องรำสีโคตบูรณ์ได้นะคะ ถ้าท่านไหน
เอา
อยากร่วมรำด้วยก็เชิญนะคะ
มานี่เลยเอามาใกล้ๆ ท่ารำนี้เป็นท่ารำที่ องค์สมเด็จพระพันปีหลวง ท่าน ได้กำหนดว่าเป็นท่ารำของจังหวัดนครพนม คู่กับลำ ผู้ไทย ทุกคนในจังหวัดนครพนมโดยเฉพาะสุภาพสตรีจะล่องลำท่ารำนี้ได้เกือบจะทุกคน
สวยทุกคนเลย
เวลาทั้งหมดในการรำใช้เวลาประมาณ4 นาทีเศษๆ ตามหลักการรำของอีสานก็เรียกว่า รำกว้าง ก้มต่ำ คล้ายๆมือเป็นสัญลักษณ์ เขาเรียกว่าส่วยมือ เท้าจะต้องสูงนะครับ เวลายกเท้า ตรงจุดบริเวณนี้เรียนท่าน สมาชิกวุฒิสภาได้ทราบว่า ทางจังหวัดนครพนมกำหนดให้เป็นจุดแลนด์มาร์คซึ่ง จะเป็นสถานที่ไหว้พระธาตุข้ามโขง ทางจังหวัดได้จัดงบประมาณมาแล้วนะครับ จะ สร้างสถานที่ ให้ การบรรเลง บูชาพระธาตุศรีโคตรมูล ข้ามไปทางโน้นนะครับ โดยมีพี่น้องชาวบ้านท่าค้อ ผู้เป็นเจ้าภาพหลัก ในการที่จะมา
ว่า อย่ามันผิดระเบียบนะ
พาท่าน
เพราะว่าได้อนุญาต
ศาสนิกชนทั้งหลายนักท่องเที่ยวทั้งหลาย ไหว้พระ
เราจะไป
ไหว้พระ
เอาไว้โอกาสหน้า
ไปนะ คือไปออกตรงนู้นแล้วก็ย้อนมานะ ไปดูวิวนะ แล้วมันก็กลับคืนมาเหมือนกัน
เราก็ได้ยากแล้วบอกว่ามันไม่เรียน
ท่านประธานกรรมาธิการจะออกไปฟ้อนด้วยก็ได้นะครับ เชิญ เชิญเลยครับ เอาพวกเราฟ้อนกับท่านด้วยก็ได้นะครับ ประวัติศาสตร์ที่มาตรงนี้ ได้ครับ ได้ครับ เชิญเลยครับ ผู้ชายเราจะควักกะปิหน่อยก็ไม่เป็นไร เชิญนะครับ เชิญนะครับ เชิญเลยครับ
เราจะรำเต็มอยู่นะ ได้ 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 มาอีกรอบหนึ่ง
ขออีกรอบหนึ่งนะครับ
เอาเพลงใหม่ค่ะ